สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตราคารังนกที่ขายไปนะคะ เมื่อกี้ที่เก็บได้ประมาณ เกือบ น่าจะเกือบ10โล แต่ว่าที่ขายไปแล้ว ก็จะประมาณแล้วนะคะ อันนี้ตัวเลขที่ขายไป คือแนนอะแบ่งขายรอบนี้ไม่ได้ขายรังนกไปพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ แล้วก็มาเก็บ 31 มกราได้ประมาณ 10 โลนะคะ แนนแบ่งขายเป็นรังคิ้วไปก็นั่นขายได้โลละ 8,000 กับท้องดำใน 7,500 ค่ะ แล้วก็อันนี้ขายไปประมาณ 2 โล แล้วก็ที่เหลือประมาณมันจะมี 6 โลเดี๋ยวนะ 6 โล 6 ประมาณนี้นะคะ แนนส่งลาน เป็นลานประมูลนะคะ แนนได้มา 79,000 ไม่ใช่สิ 63,000 แนนได้มา 63,000 หักค่าใช้จ่ายพวกค่าส่งของค่าอะไรอย่างนี้นะคะ หักคืนแล้วก็รวมกันกับอันที่ส่งไปอะค่ะ กับที่ขายไปอีกรอบนึงที่ขายต่างหากไปอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ อันนี้แนนจะทำไว้ไม่มั่นใจว่ามองเห็นไหมนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 79,000 นะคะ 79,600 กว่าบาท ประมาณนี้ อันนี้หักค่าใช้จ่ายออกหมดแล้วนะคะ ค่าส่งค่าแพ็คค่าอะไรหมดแล้ว อุ้ยใบไม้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 ที่เราหวงแหนมากนะคะ คือมันสวยมาก แต่ว่าอุ้ยขาดไปเลยอะเมื่อกี้ขาด แล้วก็มันก็จะเหลืออีกประมาณ อุ้ยไปแล้วแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปตาม แล้วก็จะเหลืออีกถุงนึง ถุงนี้แนนเก็บออกต่างหาก เพราะว่ามันจะเป็นพวกรังไม่สมบูรณ์กับรังแตกนะคะ เป็นพวกแตกอะ เศษแตกใหญ่ๆ อย่างนี้หรือเป็นพวกคิ้วบ้าง ก็คือเป็นพวกรังเดิมในบ้านนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณ 9 ขีดนะคะ 9.74 ประมาณโลนึง อันนี้ที่ยังไม่ขาย ถ้าขายอันนี้ก็อาจจะได้ประมาณโลละสัก อย่างไม่ได้ก็สัก 4,000 5,000 นะคะ ก็จะตีว่ารอบนี้ขายได้ประมาณ 80,000 ประมาณรอบนี้ก็ประมาณ 80,000 บาทนะคะ ถ้าตีว่าแล้วแต่คนเนาะบางคนจะเก็บปีหนึ่งจะเก็บ ทุกเดือนหรือว่า ทุก2สัปดาห์ประมาณนี้ค่ะก็คือแล้วแต่เลยว่า นกบ้านเราปริมาณมันเยอะแค่ไหนถ้ามันเยอะเราก็สามารถเก็บได้บ่อยนะคะ ค่ะส่วนของเราก็คือนกเริ่มเยอะแล้วแต่ว่าคือเจ้าของบ้านอะไม่ค่อยว่างไอ้นั่งดูไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเหมือนมีนกมาบินเล่นอยู่โซนหน้าบ้านเลย ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเราเก็บเลยอะรังนกสีของเราอะมันจะสวยแล้วก็เก็บ ราคามันจะแพงกว่าที่แบบเป็นสีเหลืองๆอะค่ะของแนนอะสีมันจะเหลืองราคาก็จะ drop ลงนิดนึงอย่างรวมรังรวมอะที่เขาซื้อกันอยู่ร้านถ้าแนนแนะนำเนาะก็คือบางเจ้าที่เราดิวเองอะ ที่แนนขายอะก็คือแนนดิวเองแนนจะได้เยอะกว่าที่ขายส่งร้าน ถ้าเรามีเจ้าที่เขารับซื้อแบบเนี้ยถ้าแนนแนะนำที่แนนเห็นราคาแบบส่งร้านอะเพื่อนที่แนนจะได้รู้ราคาว่าแต่ละเกรดมันราคาประมาณไหนแนนจะได้ดิวซื้อดิวขายกับผู้ซื้ออะค่ะได้ถูก เพราะว่าแนนจะรู้จักแบบ เจ้าที่เขามารับซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเราเคยดิวกันมานานเนี่ยค่ะ แนนขายเริ่มขายมาตั้งแต่ช่วงโควิด ปี63ตอนนี้ปี68ก็ขายมาประมาณ กี่ปีแล้วเนี่ย3 6 4 6 5 6 7 8โอ้5ปีละ ตั้งประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็คือเราจะมีผู้ซื้อแล้วก็เป็นพวกเจ้าของโรงล้าง นั้นก้มดูราคาดูราคารังรวมเงี้ยที่เขาซื้อก็ประมาณ 13,000 นะคะตอนเนี้ย 13,000 12,000 แต่จริงๆถ้าเรารู้จักบางคนบางเจ้าอาจจะได้ประมาณ 14,000 เนาะ แล้วแต่สีนะคะแล้วแต่ขนาดรังความสวยของรังด้วยถ้าเราอยากแบบโดดออกจากราคานี้เลยคือแนนแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราอะคัดรังนกของเราอะแบบเกรดสวยอะแล้วก็ส่งไปล้างค่าล้างก็ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 แล้วแต่เจ้าหรือ 6,000 ถึง 10,000 จะอยู่ช่วงนี้นะคะต่อกิน1กิโล แล้วเราก็ไปขายเป็นรังล้างอะค่ะที่ล้างแล้วพร้อมตุ่นทานอะแบบเนี้ยก็คือจะราคามันจะได้แพงกว่าโลนึงก็สมมุติเป็นเกรดปลาหมึกอะก็อาจจะได้ประมาณ 30,000 สมมุติแบบสวยๆที่เขาขายกันบางคนก็ขาย 60,000 เลยก็มีซึ่งจะเห็นว่าราคามันต่างกันมากสมมุติว่าต้นทุนเราอะ 20,000 อะสมมุติเราตีไปโลนึง 20,000 รวมค่ารังนกรวมค่าล้าง แล้วเราไปขาย 30,000 อะหรือ 40,000 อย่างเงี้ยเราก็มีกำไรส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เกี่ยวกับ วงการบ้านนกก็คือล้างรังนกนะคะบางคนคือรับจ้างล้างอย่างเดียวบางคนทั้งล้างด้วยแล้วก็ขายด้วย ค่ะก็จะมีแบบนี้อันนี้ถือว่ามาแชร์กันนะคะแบบ จะได้มีแบบข้อมูลสำหรับบางคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ก็จะได้เป็นประโยชน์ วันนี้แนนมาเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าราคาช่วงเนี้ยช่วงนี้มัน drop จริงแต่ว่า ปริมาณที่ได้ถ้าพูดถึงนะสมมุติว่าเก็บขายสัก4รอบ5รอบ ปีหนึ่งสมมุติรอบละ 80,000 8 5 40 ก็จะ ประมาณเนี้ย ปีหนึ่ง 400,000 ตีไปก็ถือเหมือนแบบบางคนเงินเดือนประจำเดือนละ 20,000 30,000 ก็ยังถือว่าโอเคนะ ก็ถือเหมือนแบบ 1 คนทำงานน่ะ แนนก็ยังมองว่ามันโอเคอยู่ มันแล้วแต่คนมองอะค่ะ แล้วแต่จุดที่เราอยู่แหละว่าเรามองแบบไหน แต่แนนมองว่าอย่างราคานี้แนนก็ยังโอเคแนนยังรับได้อยู่ เพราะว่าแนนอะทำงานประจำด้วย นี่ ใส่เสื้อกาว ทำงานโรงพยาบาลด้วยนะคะ ก็ ถือว่าเป็นโบนัสไป อันนี้ก็ถือว่าส่วนที่ได้จากรังนกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินเก็บไปประมาณเนี้ย ก็ถือว่ายังโอเคสำหรับแนนอะ บางคนอาจจะรู้สึกถอดใจละ เพราะราคาถ้าเทียบกับแต่ก่อนมันอาจจะลดลงมาเยอะ แต่แนนยังโอเคอยู่ เพราะว่าแนนแบบ อย่างของตัวเองเนาะ ไม่ได้พูดถึงของลูกค้านี่ แนนก็ยัง ไปซื้อตึกเพื่อที่จะมาทำบ้านนกเพิ่มอะไรเงี้ย ถือว่าแชร์กัน บางคนเขาก็ยังจะมองว่า มันไปต่อดีไหม หรือแบบไม่ทำดี คือถ้าอยู่จุดนี้ก็คือถ้าลังเลคือแนะนำให้หาข้อมูลเยอะๆ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่โอเคละ เราไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ของแนน แนนมองว่าแนนไม่ต้องไปจัดการมันเยอะ คือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็เก็บกินยาว มีค่าบูรณะปฏิสังขรณ์มันบ้าง ปีนึงก็เฉลี่ยไปแบบ 2-3 หมื่นก็โอเคไม่เป็นไร คำว่า 2-3 หมื่นนี่คือถ้าเทียบเป็นแบบค่าน้ำค่าไฟค่าแรงค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยด้วย แต่ถ้าแบบคิดเป็นตัวเลขกลมๆจริงๆก็ไม่ถึงหรอก ก็ประมาณ 10,000 เพราะอย่างค่าไฟอ่ะแนนเสียเดือนละประมาณ100บาท200ก็ประมาณ 2,000 เนาะ ปีหนึ่งประมาณ 2,000 บาท ค่าน้ำก็ประมาณเดือนละ32บาท 32ก็ ปีหนึ่ง300กว่าบาท400เป็น 2,000 2,400 ละ ค่าเดินทางค่าน้ำมันเวลาไปเก็บรังนกไปอะไรเงี้ยค่ะ ด้วย ค่าอยู่ค่ากินตีไปก็ประมาณ 20,000 เต็มที่ สมมติมีเครื่องเสียงพังเราก็เปลี่ยนเครื่องเสียง เปลี่ยนอุปกรณ์ภายในบ้าง ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นปีบ้านนกหลังที่แนนเก็บมา แนนเปิดปี64 ปี64ประมาณกุมภา4หรือ5 6กุมภาประมาณนี้64ตอนนี้ก็เก็บมา4ปี หลังแรกที่ทำเนี่ยเรียกว่าคืนทุนละ แต่หลังที่2 3 4นี่ก็คือเพิ่งเปิดมาทยอยเปิดมาเรื่อยๆก็ถือว่า ไม่ด้วยความที่แนนรู้สึกว่าแนนโอเคกับจุดนี้แนนก็ยังตอบว่าโอเคอยู่ ส่วนคนไหนที่ยังไม่โอเคก็ลองดูธุรกิจอื่นเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ อันนี้มาแชร์อีกมุมนึงให้ฟังกัน ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปจริงๆแล้ว